ไหนใครยังไม่เคยตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์บ้างครับ HIV ไวรัส B ไวรัส C หนองในแท้หนองในเทียมซิฟิลิสสิ่งเหล่านี้เป็นเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ทั้งหมดเลยนะครับบางคนจะถือคติว่าไม่ตรวจเท่ากับไม่ติดใช่ไหมจริงๆไม่ใช่นะถ้าเรารักกันจริงๆถ้าสมมติว่าโอเคฉันอยากมีอะไรกับเธอจริงๆนะ safe ครับโดยการสวมถุงยางอนามัยแต่เราก็ไม่รู้ไงว่าคนนั้นเน่ยเขามีเชื้อหรือเปล่าบางคนเกิดมาไม่เคยตรวจเลยนะใช่ไหมครับทีนี้อยากแนะนำให้หลายๆคนมาตรวจกันข้อดีของการตรวจจะได้รู้ว่าตัวเองมีเชื้อไหมถ้าสมมติว่าเรามีเชื้อเราจะทำการรักษาเช่น HIV ถ้าเราได้รับเชื้อเข้ามามันทำลายภูมิคุ้มกันเราทำให้ภูมิคุ้มกันเราบกพร่องเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการติดเชื้อ HIV ขึ้นมาต้องรีบรับยานะครับต้านไวรัสทันทีหรือเราไม่มีเชื้อทำยังไงดีถ้าเราไม่มีเชื้อเราก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติเราสามารถมีเซ็กได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะมีเชื้อไหมจับมือกันครับจับมือกับแฟนของเรามาตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กันถ้า negative ทั้งคู่นะเราก็สามารถมีเซ็กกันได้อย่างปลอดภัยเลยครับ